บ้านสุดอุสนิทปิดโพรงใต้ดินด้วยiyapufoam โพรงใต้ดินเป็นที่อยู่ของสัตว์มีพิษมาอาศัยได้ จึงต้องปิดด้วย iyapufoam เตรียมอุปกรณ์ iyapufoam กาวอะคริลิก sealant เกรียงปาดปูน คัตเตอร์ ขั้นตอนเขย่ากระป๋อง 40 ครั้ง จากนั้นประกอบลงกับปืนสำหรับยิง PU โฟม ฉีดไอยาพียูโฟมใส่บริเวณที่เป็นโพรง เมื่อโฟมขยายตัวเต็มที่ นำมีดคัตเตอร์มาตัดบริเวณส่วนเกินของโฟมออก ใช้กาวอะคริลิก sealant ทาทับ แล้วใช้เกรียงปาดให้เรียบ
RDMS.
รอให้กาวแห้งสนิท จบขั้นตอนปิดโพรงด้วย iyapufoam สนใจสั่งซื้อสินค้าแบรนด์ไอยา add Line iyaSilicone